สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มีโอกาสได้มากินหมูกระทะนะคะ ที่บ้านพี่นัทนะคะท่ามกลางบรรยากาศภูเขานะคะ อากาศดีมากเลยแต่ก็มีแมงเยอะนิดนึง <laughs> อ่ะโอเคนะคะ
มากินเบียร์กับใส่มาแล้ว มาแต่บ้านเลยนะ
ขาใหญ่ไป
วันนี้ เราจะออกมาตอนบ่ายแล้วมือตำของม่วง
แม่กันมา
เอาแข่งตำม่วงมาผม มาผมท่านเขาหน้าเมื่อไหร่ เมื่อเมื่อเมื่อแข่งเป็นยับของคุณนะโอ้โหสี่หารอบนะเขาหน้า
นั่นแหละ
หลังจากเก็บน้ำสินแล้วปุ๊บของน้ำเลย
ไม่คูเลย
ตัดสินเสร็จปุ๊บเทเข้าห้องน้ำก่อนเลย
แต่เขาก็ไม่ฟังแบบแม่โคผมเองแม่โค แม่โค โคแปลว่าอะไร
แล้วพรุ่งนี้ไปเรียนไหม ใช่แล้วเราเดี๋ยวมาเราก็ไปซื้อของมาคน
อืม
รอนู่นบอก กูบอกจ้าแม่
นี่เดี๋ยวลืมเอาดอก
ค่ะได้ยินคะ
คืนนี้ผู้ใดเอาสัตว์กูพี่
ค่ะได้ยิน
โอ้ยพี่ไปสุดาแล้วเมื่อคืนนี้ นี่ตะโกนแล้ว
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะว่าไง
กัน
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
แต่ว่ายังยังไม่ยึดไม่ได้
โอ้แม่
ยังไม่โยกมา
ต้องไป
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ไปสีเหลืองอ่ะ
ถ้ายิงฝาเข้าไปอีกเลยแน่นเลยครับ
อ๋อ ฮัลโหลแม่ได้ยินไหม ฮัลโหลได้ยินไหมยัง ค่ะได้ยินไหมคะ
มาเนี่ย พี่น้องนาบ่
แล้วผมว่าผมจริงๆไม่นั่นแหละแต่ว่ามันดอกไม้
ใช่ไหมพี่นามาบ่ มันเหยียบท่อมาท่อ
พ่อน้ำแต่
แต่ไม่มีโทรศัพท์เลย ติดต่อกับพี่ลืม
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมครับ
ค่ะแม่ได้ยินไหมคะค่ะได้ยินไหม
แต่เขาไม่ได้ยินครับ เขาไม่ได้ยินครับ สัญญาณว่ากกอกเนี่ยมันจะกับข้าวผมตื่น
มันเลยนะมันดูดตามดูดตามมันคือ
มันก็ตื่น
พี่น้องนา ใช่ไหม เออใช่ด้วย หรือเปล่า
นะ ขาดไม่รู้เนี่ยมันจะ ตกยาก
ใช่แล้วพี่น้องนา
ใช่
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ใครมานะครับผมใครมา
ลุกก่อน
ไม่รู้ใครมาทุกคนดู
ลงจากรถใช่ไหม
เออแล้วใครมาเนี่ย
ไม่รู้ที่ไหนมา
ทำไม ไปไหนประเทศ อืม ไปปล่อยงัวเนาะ ทาโก้ อ๋อโทษ ปล่อยทาโก้บริษัท
หรือว่า
กินแต่เกลือ
รับก็กินหรอกวะ
เพื่อได้กิน
ไปไหน
น้องแต่บ้านนี้ก็กัดอย่างเงี้ย
นี่อยู่นี่ค่ะ
อืม
บูมบูมโอ้ เกิดเกมา เดี๋ยวบันลัง
ไฮไฮไฮโปรตีนไฮโปรตีน
ลาแล้ว
กินแล้วอ้วน
เจอครับเจอเจอครับ
วันนี้เราจะพาคุณไปทัวร์เที่ยวน้อยใหญ่
ใช่โอเคไหมคุณติ๋ว
โอเคเนาะ
เดี๋ยวมันพาเที่ยว
อ๋อจะกินอยู่นะ เราที่พูดก็ทำนะ
จานของ
แกพูดเก่ง
กลัว กลัวท่อแตกคือท่อ ได้ได้
เมื่อกี้เนี่ยครับ
มันมันยังไม่ได้ลงดินเลยเนาะมันลอยอยู่ถ้ารถหนักๆก็
ตอนนี้ต้องเขาต้องเน้นน้ำจิ้ม
เอาเอาลง เป็นเรื่อง กินเรื่องนี้
เจพี่ทำไมไม่ตอบพี่นัดมั่งวะ คนที่จะเหมาผ้าเจ้าอ่ะเพื่อ
ไม่ได้เหมาผ้าเด้อ
จะ
มีโทรศัพท์เครื่องเดียวจะตอบ
บักเทศบักเทศ
ก็วางก็ลงแล้วก็วางรับของก่อนสิบอก
ตำบักเทศแซ่บละ
เอฟ ซี อ่ะไลฟ์จะเอาไลฟ์หรือจะเอาผ้า
อ๋อ
เอาผ้าก่อนนะคะ
เขาโทรมาเป็นร้อยคนแล้ว
แต่รู้รู้เหมือนกัน
เอ้าเหรอ
เนี่ย
แค่นี้นะคะ
เป็นร้อยเหรอ
เออ
วางเลยเนาะ
เออ
เออเอาผ้าก่อนจ้ะ
เจ้าเจ้าจะเอาผ้าหรือเจ้าจะเอาเจ้าไลฟ์ก่อน
แค่นี้นะคะลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณนะคะ
เอาผ้าเด้อ
เออ
ไม่เป็นไรค่ะหนูอยากได้ทั้งสองสองอย่างค่ะ
เสื้อก็เป็นห่วงเสื้อก็อยากให้ขาย
จะให้หนูอย่างนี้เหรอ
เสื้ออยากให้ขาย
เออก็อยาก
ไม่
ไม่เป็นไรค่ะหนูอยากได้ทั้งสองอย่าง
ขายผ้าเอง
ปัญหาคือแบบว่า
เออ
เอฟ ซี โทรมามาโทรมาตามผ้า
ใช่เขาโทรมาตามผ้าอยากขายผ้าก่อน
เจอกันเจอกัน จะจน
เจ้าจะเจ้าจะทำไลฟ์สดเจ้าต้องมีโทรศัพท์สองเครื่องถ้าเจ้าจะขายผ้าเจ้าต้องมีเบอร์อีกเบอร์หนึ่ง
งวดนี่ล่ะ
ก็เนี่ยแหละขายผ้าก็ต้องลงไลฟ์ก่อน
เอาวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็
ลงละ
มันได้เท่าไหร่แล้วไลฟ์อ่ะ
บนรถผมไม่ส่งเลย
สองพัน
โอ้โห
โอ
พันหนึ่งโอ้โห้เจ้า
สี่เอา
ไม่มีใครบอกเจ้าเลยสิ
เรื่องครับเรื่องครับ
ไปจะมาบอกฉันจะหล่อน
พันเดียวเขาก็ลงไลฟ์แล้วก็ไม่มา
ลูกผมสังเกตเองเดี๋ยวใครจะมาบอกฉัน
มาพี่ท่านรอมามา
อ่ะค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าก่อนเดี๋ยววันปลุกบะมีชุดหนุ่มเห็นมั้ย
อืมแต่งตัวสวยจังเลย
ช่วยแล้วปวดหัวแล้ว
ไปล้ำมารับถวายองค์ปู
ป๋าโต
วันผูกล้ำถวายแม่ย่า
แล้วปลาส้มของพี่นัทก็
เอาจะพกตัวเด้อ
วันนี้ออเดอร์เยอะไหม
ฮะ
เอาจะพกตัวจังตรงเด้อ
เออเราถึงรับออเดอร์
เอาวันนี้ไว้ก่อน
แล้วก่อนออเดอร์เปิดรับไปใน
เพราะว่า
ขอ
โรงทาน
เพราะว่าทำไม่ทันนะ
ธุรกิจขอทรัพย์อย่า
ทำให้ทัน
ค่ะขอบคุณนะเจ้าเดี๋ยวเราหาที่ชาร์จแบตก่อน ค่ะ
กำลังติดเครื่องอยู่แล้วชาร์จเลยครับ
เจ้าเจ้า
มาแม่ข้าวแม่
เดี๋ยวแม่จะกินกำเดียวอ่ะนะ
มาเอาน้ำไหมจะเสิร์ฟ
วันนี้กินข้าวนี่ทั้งวันนะเจ้านะคะ
เราไปหาเขาก่อนป้า
กินข้าวบ้านปีนัดกับพี่เพชรตั้งวันนะคะ
เขาโทรมาเขาโทรแล้ว
ไม่ป้า
สองมื้อแล้วไปไปเจ้าต่ำส้มนะคะเนาะพี่เพชรอร่อยมากเด้อจ้ะ
ป้า มันชื่อป้าจงไม่รู้ว่าใครนะ ป้าจงป้าจง
ค่ะขอบคุณทุกท่านเด้อจ้ะขอบคุณเด้อค่ะมีใครไล่ห้องนี่เสียงดังเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดจะด่าหัว
เดี๋ยวพี่มากินก่อนนะอันนี้คือป้าจง
ไม่ไม่มีใครด่าหรอกค่ะมีแต่นักไลฟ์
เดี๋ยวจะ
เออเขาโทรไป
ทั้งหมดค่ะ
ใช่ไหม
สิใช่ โทรหาเขาเลย
เพราะว่าพี่หอมเสียงดังอย่า
เออเสียงดังก็ไม่เป็นไรครับผมยิ่งเสียงดังกว่านี้เขายังด่าเลยครับ
อัน อ่าเขาว่า จันหอมมาอยู่ก็ก็เงียบ
พี่หอมเสียงดังอารมณ์ดีอยู่
ฮะ
เรียกเขาไว้ไม่ทันเดี๋ยวเขาแล้ว
อะไรนะด่าอะไร พี่เพชรด่าอะไร
ไม่รู้เรื่องเลยนะ
พี่เพชรด่าอะไรได้ยินแว่วๆ
คำขายครับคำขาย
เคซี่หนูหนูชาร์จแบตอยู่ไหมลูก
ไม่ครับตามสบาย
อ่ะเนาะเดี๋ยวนะคะจันหอมมันไม่มีแบตนะคะเนาะไปหาเสียบตรงไหนเอ่ย
แม่ แม่เนี่ย
เสียบปุ้นน่ะ ครับครับเนาะค่ะ
นี่นี่มาแล้วพี่มา
อาคิดถึงน้องบาวเบียนะเจ้า
เอาหน้า หน้าห้อง
ใช้เกียวโฮก็ได้นะเกียวได้ได้หลายปัก
ฮะ
โอ้โหรับออเดอร์แล้วตอนนี้
นี่ได้ก่อนนี่ได้ก่อนตรงไหนที่ได้ใจ
ได้ครับมันมีรูเสียบเลยค่ะ
มี
ได้กินข้าวไหมอย่างทีเอซีตอนนี้กำลังรับออเดอร์แล้วนะครับ
เสียบยาก อ๋อตายตายอันไหนเสียบง่ายอันนี้ถ้าเสียบง่ายนี่
วาย
นี่
วันใช้ปลั๊กเสียบ
ได้เจ้าได้
ไปมาอยู่
เขาชาร์จแบตมันจะเปียงเหรอ
ผมว่า ผมว่าปลั๊กปลั๊กปลั๊กมันเสียบง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเสียงความจริงให้เสียงตรงนี้นะ
ปุ้นเสียบยาก
เดี๋ยวนะ
มันมีหูอยู่ครับ
ไม่มีคนถามมาเยอะเลยนะ
มันมีหูอยู่ครับเสียบจัง
เอฟ ซีบอกเอฟซี
เสียบยังไง
บอกว่ามีมีฮูแบตนึกว่าปีเพชรแบบเปิดแบบคืนอีกอ่ะ
วาย
ไฟห้าหกหลายขวดคน
ค่ะขอบคุณนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าขอบคุณทุกท่านนะเจ้าเนาะ
ใช่ เพราะเรากระทะเรามันหนา
ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะเจ้า
มันก็เลยแบบไม่ค่อยติด
ถ้ามีแบตอีกมีปัญหา
ครับค่อยๆไปเนาะครับเนาะ
อืมกินไปเรื่อยๆอย่าทำเหมือนผมนะเป็นลงต้มเลยนะผมเนี่ย
พวกนี้จะแบตกับสัญญาณนะคะเนาะมันจะหิวแบตก็หิวสัญญาณ
รีบนะฮะรีบกลับ
อยู่ไหน บ้านอยู่ไกลมากเลยนะ
น้องบาวเบียวันนั้นแม่ไปซ่อหาน้องแม่ไปพระนาพนมอ่ะน้องมันไปมาขายเตี่ย
อยู่กกตูมนี่แหละ พี่นัท ผมผมอยู่
อูสิบสี่นะครับ
นี่มีแต่น้องบาวเบียกับเจ้า
เออเกษตรสมบูรณ์
ค่ะลูกค่ะ
เกษตรสมบูรณ์ มันก็เกษตร
เลย เลย
โอเค
เป็นเอฟ
เลยกกตูม
นะคะขอบคุณ
ซีน้องบาวเบีย
มาหน่อย
ทุกคนที่ให้การรับชมนะคะ
มาเมื่อกันนะ